เรื่องรับน้องในฮวงซุ้ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักเรียนจากโรงเรียนเทคนิคแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพ ชั้นปวสปีที่สอง ได้จัดกิจกรรมรับน้องใหม่โดยมีนักศึกษาปวสชั้นปีที่หนึ่งมาร่วมกิจกรรมทั้งหมด ยี่สิบ คน และชั้นปีที่สองอีก สิบห้า คน วันนั้นเด็กหนุ่มทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่หน้าโรงเรียนเพื่อเตรียมตัวขึ้นรถบัสที่ทางรุ่นพี่เช่ามาโป้งซึ่งเป็นนักศึกษาปวสสองและเป็นประธานรุ่นด้วยเขาได้บอกให้ก๊อตเพื่อนของเขาไปเช็คชื่อรุ่นน้องทุกคนซึ่งก๊อตก็ได้ไปเช็คชื่อ ไม่ถึงสิบห้านาทีเขาก็เดินกลับมาบอกโป้งว่ามีน้องปวสปีหนึ่งที่ชื่อโอยังมาไม่ถึงหนึ่งคนโป้งจึงส่ายหัวด้วยความรู้สึกเซ็งเพราะมันเลทมากแล้ว เขาจึงบอกให้ก๊อตพาน้องทุกคนขึ้นไปบนรถก่อนเพราะว่าจะให้รถรอถึงแปดโมงครึ่งถ้าโอยังไม่มาก็ค่อยออกรถก๊อตจึงบอกให้พี่วีและพี่ไก่ ช่วยกันพารุ่นน้องขึ้นรถในระหว่างที่ก๊อตวีไก่ตามรุ่นน้องไปขึ้นรถสายตาของทุกคนที่นั่งอยู่หลังรถก็หันไปมองที่ป้ายรถเมล์ทุกคนเห็นว่าโอมาถึงแล้วโอลงจากรถเมล์แล้วรีบวิ่งมาหาก๊อตพวกเขาจึงพากันยิ้มเพราะแน่นอนว่าเดี๋ยวโอต้องโดนรุ่นพี่ทำโทษอย่างแน่นอน พอข้ามมาถึงโอก็ยกมือไหว้ก๊อตพร้อมกับกล่าวขอโทษที่มาสาย ก๊อตเองก็แกล้งทำหน้าบึ้งใส่และเขาได้ลงโทษโอด้วยการให้โอยกกระเป๋าของเพื่อนๆทุกคนไปเก็บที่ท้ายรถให้กว่าโอจะเก็บกระเป๋าของทุกคนมันก็สามสิบกว่าใบเสร็จก็ทำให้เขาหมดแรงจนแทบจะคลานขึ้นรถและเมื่อทุกคนมากันครบแล้วโป้งจึงบอกให้ลุงคนขับออกรถและมุ่งหน้าไปยังปลายทางที่จังหวัดชลบุรีได้เลยในระหว่างที่เดินทางอยู่โป้งก็เริ่มเอาเหล้ามารินกินกัน และแบ่งให้รุ่นน้องได้ดื่มกันด้วยเมื่อเหล้าเริ่มเข้าปากทุกคนก็เริ่มตึงๆต่างพากันส่งเสียงร้องเพลงอย่างสนุกสนานจนเวลาผ่านไปชั่วโมงครึ่งรถบัสก็มาถึงปากทางที่เป็นสถานที่รับน้องซึ่งสถานที่นี้วีเป็นคนแนะนำให้เพราะว่าที่ตรงนี้อยู่ห่างไกลจากนักท่องเที่ยว และมีความเป็นส่วนตัวสูงรถบัสก็ขับเข้ามาในซอยเรื่อยๆพื้นดินตรงนั้นก็เต็มไปด้วยหลุมตลอด พอเข้าไปสักพักทุกคนจึงสังเกตว่า ทางซ้ายมันเป็นฮวงซุ้ย แล้วเมื่อขับเลยฮวงซุ้ยไปแล้ว ก็มีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ทางด้านขวาและพอมองลงไปจะเห็นว่าตรงบ่อน้ำนั้นมีศาลเจ้าที่สร้างจากไม้ตั้งอยู่และแถวตรงนั้นก็มีต้นไม้สูงขึ้นอยู่หลายต้น ดูๆไปแล้วก็ร่มรื่นแม้มันจะเงียบสงัดรถบัสขับต่อไปได้อีกนิดหนึ่งก็ไปถึงตีนเขา พอไปถึงก๊อตก็ลงจากรถเป็นคนแรกเขาลองมองไปรอบๆภายใต้ความร่มรื่นนั้นในใจเขาเองก็เริ่มรู้สึกขนลุกและคิดว่าที่นี่มันดูน่ากลัวจังแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรหลังจากนั้น ทุกคนก็ทยอยลงมาจากรถพอลงมาครบโป้งก็สั่งให้รุ่นน้องทั้งหมดเข้าแถวเพื่อรอรับข้าวกล่องก๊อตวีและไก่ก็เอาข้าวกล่อง ที่มีผัดกะเพราหมูข้าวผัดและข้าวไข่เจียวมาแจกให้กับน้องๆทุกคน หลังจากที่ทุกคนกินข้าวเสร็จโป้งก็ให้ทุกคนพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน และให้ทุกคนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งตรงรถบัสตอนห้าโมงเย็นนักศึกษารุ่นน้องบางกลุ่มก็นอนกันอยู่บนรถ ส่วนบางกลุ่มก็ตั้งวงกินเหล้าใต้ต้นไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากรถบัสบางกลุ่มก็ลงมาเดินเล่นและเดินไปแถวบ่อน้ำส่วนรุ่นพี่ก็ไปเตรียมตัวทำด่านรับน้อง ซึ่งอยู่ในป่าที่เลยบ่อน้ำทางด้านขวาของรถ โดยมีโป้งคนเดียวที่ยังอยู่แถวรถบัสเพื่อคอยดูแลรุ่นน้องกว่ารุ่นพี่จะช่วยกันทำด่านรับน้องในป่าที่อยู่เลยบ่อน้ำไปได้ก็เกือบห้าโมงเย็นแล้วพอเสร็จทุกคนก็เดินกลับไปรวมตัวกับโป้งและรุ่นน้องที่หน้ารถบัสแต่ก๊อตวีไก่ทั้งสามคนอยากตรวจสอบความพร้อมของด่านก่อน พวกเขาเลยไม่ได้เดินกลับมาด้วยระหว่างที่ก๊อตกำลังเดินตรวจความเรียบร้อยอยู่ดีๆลมก็พัดมาอย่างแรงจนใบไม้แถวนั้นปลิวกระจายเต็มไปหมดจนก๊อตต้องเอาแขนขึ้นมาบังหน้าเพราะฝุ่นเข้าตา เขาบ่นในใจว่าลมอะไรอยู่ดีๆก็พัดแรงแบบนี้พอเขาเอาแขนลงเขาก็เงยหน้ามองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจสักพักก็มีกิ่งไม้ขนาดใหญ่หักร่วงลงมาปักที่พื้นดินตรงหน้าของก๊อตพอดีเฉียดปลายเท้าของเขาไปนิดเดียวมันจึงทำให้ก๊อตตกใจมากที่กิ่งไม้ตรงหน้าไม่ใช่กิ่งไม้แห้งแต่เป็นกิ่งไม้สดซึ่งขนาดของกิ่งไม้ใหญ่เท่ากระบอกข้าวหลามก๊อตจึงหันหน้าไปมองหน้าวีกับไก่ซึ่งทุกคนก็คิดเหมือนกันว่า ทำไมกิ่งไม้ใหญ่ขนาดนี้มันหักลงมาได้จากนั้นก๊อตก็หันไปมองศาลไม้ ที่อยู่ไม่ห่างมากนักเขารู้สึกกังวลและกลัวมากแต่ไก่ก็ปลอบเขาว่าอย่าคิดมากเพราะว่าเขารู้สึกว่าก๊อตกำลังเสียขวัญต่างคนจึงต่างปลอบใจกันว่าไม่มีอะไรหรอกอาจจะเป็นเพราะว่าลมพัดแรงมากก็ได้จากนั้นเพื่อนอีกสองคน ก็เปลี่ยนบรรยากาศไปคุยเรื่องอื่นแทน พร้อมกับชวนกันเดินกลับไปที่รถเพื่อรวมตัวกับเพื่อนๆและรุ่นน้องซึ่งพอใกล้ห้าโมงเย็นซึ่งเป็นเวลานัดหมายทุกคน ก็ทยอยเดินกลับมาที่รถโอซึ่งเป็นนักศึกษาปีหนึ่งคนที่มาสายเมื่อเช้า เขาจึงผละตัวออกจากวงเหล้าแล้วก็เดินไปหาที่ปลอดคนเพื่อฉี่ระหว่างที่เขาเดินสำรวจหาที่ฉี่อยู่นั้นเขาหันไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายกลางคน ยืนยิ้มให้เขาอยู่พอเห็นคนมาเขาจึงรีบฉี่ให้เสร็จแล้วก็เดินไปพูดคุยกับผู้ชายคนนั้นต่อส่วนเพื่อนๆของโอที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ ก็เห็นว่าโอหายไปพักใหญ่ ห้าโมงเย็นแล้วโอก็ยังไม่มาเดี๋ยวจะโดนทำโทษอีกเพื่อนๆจึงพากันเดินออกตามหา บางคนไปหาแถวบ่อน้ำก็ไม่พบบางคนก็เดินไปตามตีนเขาก็ไม่พบเหมือนกัน เพื่อนอีกสามคน จึงเดินหาตามฮวงซุ้ยพวกเขาเดินไปเดินมาจนได้เจอกับโอที่เดินสวนกลับมาพอดีเพื่อนทั้งสามคนจึงถามโอว่าไปไหนมาตั้งนานโอจึงบอกว่าเขาเดินมาเจอผู้ชายคนหนึ่งเลยยืนคุยกันแล้วแกก็เลยชวนไปกินข้าวที่บ้าน โอเล่าพร้อมกับชี้มือเข้าไปในป่าพอพูดจบโอก็เดินกลับไปที่รถบัสซึ่งเพื่อนทั้งสามคนก็ถึงกับยืนงง ว่าโอชี้ไปไหนแล้วใครจะมาสร้างบ้านตรงนี้เพราะตรงนี้มีแต่ฮวงซุ้ย พวกเขาทั้งสามคน เห็นว่ายังพอเหลือเวลาอยู่พวกเขา จึงชวนกันเดินเข้าไป เพื่อเห็นกับตาว่าตรงนั้นมีบ้านคนอย่างที่โอบอกจริงๆแต่พอเดินเข้าไปได้สักพักมันก็มีแต่ป่าและหลุมศพเพียงหลุมเดียวที่ตั้งอยู่ตรงนั้น ทั้งสามคนจึงคิดแล้วว่าโอน่าจะเมาแล้วก็เพ้อเจ้อไปเองแต่ยังไง พวกเขาทั้งสามคน ก็อดรู้สึกกลัวไม่ได้พวกเขาจึงคุยกันต่อว่าทำไมรุ่นพี่ถึงต้องพามารับน้องที่นี่ด้วยเขาบ่นไป แล้วก็รีบวิ่งไป เพื่อให้ทันเวลานัดหมาย ซึ่งกว่าจะรอกันไปรอกันมาก็เกินห้าโมงเย็นแล้วก๊อตวีไก่รวมถึงรุ่นพี่คนอื่นๆก็กลับมารวมตัวกันโดยที่มีโป้งและรุ่นน้องกำลังนั่งกินข้าวเย็นกันโป้งเลยบ่นและต่อว่าคนทั้งสามคนว่ากลับมาช้ากว่าคนอื่น ก๊อตเองก็ทำสีหน้าเหมือนไม่พอใจแต่เขาก็ต้องขอโทษโป้งไป ทั้งๆที่เขารู้สึกไม่ดีแต่เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรจากนั้นก๊อตก็เดินไปหยิบข้าวกล่องไปนั่งกินกับวีและไก่ตรงหน้าศาล ซึ่งศาลนั้นอยู่ห่างจากรถบัสประมาณสองร้อยเมตรกว่าจะกินเสร็จพระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำ และเริ่มตกดินแล้วทำให้ตรงนั้นจึงมืดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็เริ่มมีเสียงหมาหอน หอนลากยาวดังขึ้นมาพร้อมกับมีเสียงลมพัดอย่างแรงพัดกระทบใบไม้ดังขึ้นมาอีกมันจึงทำให้รุ่นน้องหลายคนรู้สึกขนลุกด้วยความกลัวและเมื่อก๊อตกินข้าวเสร็จเขาก็ลุกขึ้นเพื่อที่จะเอากล่องข้าวไปทิ้งจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่าง ที่มีความเย็น พุ่งผ่านร่างเข้าไปแล้วก๊อตก็ล้มลงพอวีและไก่เห็นแบบนั้นพวกเขาก็ตกใจมากเพราะตอนนั้นก๊อตล้มลงไปและนอนคว่ำอยู่กับพื้นทั้งสองคนรีบทิ้งกล่องข้าวแล้ววิ่งมาพยุงก๊อตให้ยืนขึ้นพอก๊อตลุกขึ้นยืนได้เขาจ้องมองเพื่อนทั้งสองคนด้วยสีหน้าอันซีดเผือกพร้อมกับเอามือ สะบัดแขนและผลักเพื่อนทั้งคู่ให้ล้มลง จนวีและไก่ รู้สึกงงมากว่าก๊อตผลักพวกเขาออกทำไม จากนั้นก๊อตก็เดินกลับมาหาทั้งคู่อย่างช้าๆ แล้วก็เอามือชี้ที่หน้าเพื่อนทั้งสองคน พร้อมกับพูดขึ้นว่า พวกมึงมาทำอะไรที่นี่ แต่เสียงที่เขาพูดออกมานั้น มันไม่ใช่เสียงของก๊อต แต่มันเป็นเสียงคนแก่ที่แหบพร่า จนวีและไก่ ตกใจมาก ทั้งคู่คิดเหมือนกันในตอนนั้นเลยว่าก๊อตโดนผีเข้าแน่ๆ พอคิดได้แบบนั้น ทั้งคู่จึงรีบวิ่งหนีไปหาโป้งทันที ซึ่งในตอนนั้นโป้งก็เรียกรุ่นน้องให้กลับมารวมตัวกันเพื่อเตรียมตัวจุดกองไฟ และทำกิจกรรมรับน้องในช่วงกลางคืน ซึ่งในตอนนั้น วีและไก่ก็วิ่งมาอย่างหน้าตาตื่น พวกเขาตะโกนว่าก๊อตถูกผีเข้า มันจึงทำให้รุ่นน้องทั้งหมดตกใจและหันมองหน้ากันไปมา บางคนก็พูดว่านั่นไงกูว่าแล้ว ซึ่งโป้งกลับไม่เชื่อเรื่องที่ทั้งสองคนพูด เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้ และเรื่องวิญญาณใดๆทั้งสิ้น เขาคิดว่าทั้งคู่น่าจะสร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อหลอกให้น้องๆกลัวมากกว่า แต่เพื่อนทั้งสองคนก็ลากให้โป้งไปดูให้เห็นกับตา พอลากโป้งออกมาได้สักพักก๊อตก็เดินมาถึงพอดี พอก๊อตมาถึงก็มีลมพัดมาอย่างแรง แล้วก็มีเสียงหมาหอนที่ดังระงมไม่ขาดสายตามมาด้วยก๊อตรีบเดินตรงมาหาโป้ง แล้วใช้มือเพียงข้างเดียวผลักโป้ง จนเขาล้มกลิ้งลงไป เมื่อโดนผลักแบบนั้นโป้งก็รู้สึกโมโหมาก เขาคิดว่าก๊อตน่าจะเมา จากนั้นก๊อตก็ตรงไปหาวี ไก่ และนักศึกษาทุกคนที่อยู่ใกล้ๆรถบัส เขาตะโกนไล่ให้ทุกคนออกไปให้พ้นจากที่ตรงนี้ ซึ่งน้องๆทุกคนก็รู้สึกตกใจและช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งบางคนก็ไม่แน่ใจว่ารุ่นพี่แกล้งเล่นละครให้พวกเขากลัวหรือเปล่า แต่ด้วยความกลัวน้องๆจึงพากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง ส่วนโอก็เปิดไฟฉายจากมือถือ วิ่งนำหน้าเพื่อนๆเข้าไปในฮวงซุ้ย เขาวิ่งผ่านเข้าไปในป่า เพื่อจะเข้าไปที่บ้านของผู้ชายคนเมื่อตอนเย็นที่ให้ข้าวเขากิน แต่พอเขาวิ่งมาถึงสิ่งที่โอและเพื่อนๆได้เห็นในตอนนั้น แทนที่จะเป็นบ้านไม้สีขาวที่เขาเคยเห็นเมื่อตอนกลางวัน ตอนนี้เขาเห็นผู้ชายคนเดิมนั่งอยู่บนหลุมศพแทน ซึ่งมันก็ทำให้โอรู้สึกสับสนมาก ผู้ชายคนนั้นหันมาถามโอว่ามีเรื่องอะไรกันอีก โอจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับผู้ชายคนนั้นฟัง ระหวังว่าผู้ชายคนนี้น่าจะช่วยเหลือเขาได้บ้าง พอผู้ชายคนนั้นฟังจบ เขาก็พูดขึ้นมาว่าทั้งรุ่นพี่ทั้งเพื่อนของโอ เข้ามาที่ตรงนี้ โดยไม่ได้มีใครมาขออนุญาตปู่ก่อน ซึ่งปู่ท่านอาศัยอยู่ในศาลตรงใกล้ๆบ่อน้ำ แถมพอมาแล้วเพื่อนของโอ ก็มารบกวน ส่งเสียงโหวกเวกโวยวายกินเหล้าเมายาบริเวณฮวงซุ้ยแม้ผู้ชายคนนั้นจะคุยกับโออย่างดีแต่โอก็ยังสงสัยอยู่ดีเขาจึงถามผู้ชายคนนั้นไปอย่างตะกุกตะกักว่าแล้วบ้านน้าหายไปไหนแล้วผู้ชายคนนั้นจึงกวักมือให้โอเข้ามาดูบ้านของเขาโอจึงเดินนำหน้าและพาเพื่อนๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆพร้อมกับส่องไฟฉายไปที่หลุมศพซึ่งพอโอ เห็นรูปในหลุมศพโอถึงกับช็อกเพราะรูปภาพบนหลุมศพเป็นคนคนเดียวกันกับน้าผู้ชายที่กำลังนั่งคุยกับพวกเขาบนฮวงซุ้ยนั่นเองมันจึงทำให้โอช็อกในขณะที่เพื่อนๆก็ตกใจไม่แพ้กันพอทั้งหมดตั้งสติได้เขาก็ดึงโอเพื่อให้วิ่งหนีออกไปแต่ก่อนที่พวกเขาจะวิ่งหนีน้าผู้ชายคนนั้น ก็บอกกับโอและเพื่อนๆว่า ให้พากันไปจุดธูปขอขมาปู่เดี๋ยวท่านก็หายโกรธ แล้วก็กลับเข้าศาลไปเองพอขอขมาเสร็จแล้วก็ให้พาทุกคนกลับออกไปจากที่นี่ซะ โอและเพื่อนๆจึงยกมือไหว้ผู้ชายคนนั้น ก่อนที่จะวิ่งหนีออกมาจากฮวงซุ้ยเพื่อกลับไปรวมตัวกับรุ่นพี่ของเขาเมื่อพวกเขาเห็นวีและไก่ ทั้งหมดจึงวิ่งเข้าไปหาแล้วบอกทุกอย่างกับรุ่นพี่ว่าน้าที่เขาเจอแนะนำมาแบบนี้ วีจึงหันไปมองหน้าไก่ทันทีพร้อมกับนึกขึ้นมาได้ว่าสิ่งที่รุ่นน้องพูดมันคือเรื่องจริงเพราะตั้งแต่ก่อนเข้ามา หรือตอนเข้ามาแล้วจนกระทั่งทำฐานเสร็จก็ยังไม่มีใครขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเลยพอคุยกันเสร็จวีจึงรีบวิ่งไปที่รถบัส โดยที่รุ่นน้องทั้งหมดก็วิ่งตามไปด้วย ซึ่งขณะนั้น ก็มีโป้งกับรุ่นน้องบางคน ที่ไม่เชื่อว่ามีผีก็เข้าไปล็อกตัวก๊อตไว้เพราะคิดว่าเขาเมาและอาละวาด แต่ทั้งหมดก็ถูกก๊อตเหวี่ยงกระเด็นออกมาทุกคนส่วนคนที่กลัวมากก็วิ่งหนีขึ้นมาแอบบนรถกันหมดพอวีวิ่งมาถึงรถบัสเขาก็ขอให้ลุงช่วยหาธูปหรือเทียน แล้วก็ขอยืมไฟแช็กที่สูบบุหรี่ ให้หามาไว้ให้ด้วยซึ่งโชคดีมากที่บนรถมีธูปพอดีด้วยความลนลานและความรีบวีจึงรีบยกมือไหว้ แล้วก็ปักธูปในพื้นดิน ข้างๆรถบัสส่วนโอที่วิ่งตามมาก็เห็นว่าวีปักธูปอยู่ข้างล้อรถ เขาจึงตะโกนบอกว่าไม่ใช่ปักตรงนี้ให้ไปปักที่ศาลที่อยู่ข้างๆบ่อน้ำพอวีได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบดึงธูปออกมาแล้วก็รีบวิ่งไปจนถึงบ่อน้ำจากนั้นเขาก็ยกมือเพื่อไหว้ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เขาจะรีบปักธูปไว้ตรงหน้าศาล พอปักธูปแล้วเขาก็ยืนดูอยู่สักพักพอได้สติ เขาจึงยกมือไหว้ขึ้นอีกครั้ง แล้วเรียบเรียงความคิดกล่าวขอขมาปู่อย่างตั้งใจ จากนั้นไม่นาน ก๊อตที่กำลังเอะอะโวยวาย อาละวาดกับเพื่อนและรุ่นน้องอยู่ก็ล้มลงไปที่พื้นอีกครั้ง ซึ่งพอก๊อตล้มลงไปนอนหมดสติแล้วโป้งก็บอกให้รุ่นน้อง ช่วยๆกันอุ้มก๊อตขึ้นไปบนรถ จากนั้นโอจึงวิ่งกลับมาหาโป้งและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อโป้งได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเขาจึงสั่งให้รุ่นน้องและพี่ปีสองให้รีบเก็บของที่จำเป็นและสั่งคนขับรถถอยรถกลับกรุงเทพทันทีกว่าทุกคนจะเก็บของเสร็จก็ประมาณทุ่มกว่าแล้ว รถบัสถึงได้ขับออกมาในขณะที่รถกำลังเคลื่อนตัวผ่านฮวงซุ้ยไปโอก็ไม่ลืมที่จะนึกขอบคุณน้าคนนั้นที่เขาช่วยบอกวิธีการแก้สถานการณ์ให้กับเขาแม้เขาจะกลัวมากแต่เขาก็รู้สึกขอบคุณน้าคนนั้นจริงๆที่พาเขาไปกินข้าวเมื่อตอนกลางวันแถมยังมาช่วยเขาในเวลาที่คับขันอีกพอคิดได้แบบนั้นโอจึงหันหน้าออกไปและมองนอกหน้าต่างและไม่น่าเชื่อว่าพอมีแสงจันทร์ลอดออกมา โอก็มองเห็นน้าผู้ชายคนนั้นยืนโบกมือให้เขาอยู่ไกลๆ โอจึงยิ้มออกพร้อมทั้งยกมือขึ้นมาไหว้อำลาเพราะว่ามันเป็นอย่างที่เขาตั้งใจที่จะสื่อให้น้าคนนั้นรับรู้ว่าเขาขอบคุณจริงๆและขอโทษที่มารบกวนจากนั้นโอก็กล่าวคำอำลาน้าคนนั้นในใจพร้อมกับคิดว่าหากกลับถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยเมื่อไหร่ พรุ่งนี้เช้าเขาจะบอกให้แม่และเพื่อนๆทุกคนไปทำบุญให้ปู่และน้าผู้ชายที่อาศัยอยู่ในฮวงซุ้ยนี้